หวยเกษียณเปิดให้ซื้อแล้วนะคะสำหรับคนที่สนใจลุ้นโชคแถมยังได้เงินก้อนช่วงเกษียณด้วยไปฟังกันค่ะ โดยหวยนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นสมาชิกกอชเท่านั้น ถ้าคุณอยู่ในสิทธิประกันสังคม สิทธิข้าราชการ หรือว่ามีบำนาญอยู่แล้วอันนี้จะไม่ได้ ตอบรับสำหรับคนที่ไม่มีอะไรในการสร้างความมั่นคงเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกร พ่อค้าแม่ขาย ขอให้มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ไม่เกิน หกสิบ ปีสามารถที่จะซื้อได้ และเงินรางวัลนี้จัดเต็มมากๆเลยค่ะ คือการออกหวยจะมีทุกอาทิตย์นะคะ ทุกวันศุกร์มีรางวัล หนึ่ง ล้านบาท ห้า รางวัล และอีก หนึ่งหมื่น รางวัลเป็นรางวัล สาม ตัวหน้า สาม ตัวหลัง รับรางวัล หนึ่งพัน บาทค่ะ ทีนี้ไปดูนะคะว่าเช็คสิทธิ์ได้ไหมว่าเรามีสิทธิ์ซื้อหรือไม่เช็คได้ตามนี้เลยค่ะ
ไปที่อากูนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าตรวจสอบกอช จะขึ้นแบนเนอร์แบบนี้กดไปที่ตรวจสอบสิทธิ์ของกอช ค่ะ จากนั้นนะคะก็พิมพ์เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนรวมถึงหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะคะ แล้วก็กดที่แบนเนอร์สีเหลืองคำว่าตรวจสอบสิทธิ์ค่ะ ทีนี้รอสักครู่นะคะ อย่างนิวเนี่ยเป็นข้าราชการ ตอนเกษียณจะมีบำนาญอยู่แล้ว ดังนั้นไม่มีสิทธิ์สมัครสมาชิกกอช นะคะ ทีนี้จะไปดูหน้าจอของน้องฝึกงานที่ทำงานบ้าง น้องฝึกงานอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยนะคะ น่าจะเข้าเกณฑ์สามารถสมัครสมาชิกกอช ได้ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ พิมพ์เลขที่บัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ลงไปค่ะ จากนั้นกดไปที่ตรวจสอบสิทธิ์ รอสักครู่ สำหรับน้องฝึกงานเนี่ยนะคะ มีสิทธิ์สมัครเป็นสมาชิกกอช ค่ะ แบบนี้ก็คือสามารถที่จะซื้อหวยเกษียณได้เช่นเดียวกันค่ะ